ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการ AdejGsm News นะครับ พบกันแบบนี้เป็นประจำนะครับ ทุกวันศุกร์นะครับ วันนี้เราพบกันวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง นะครับ กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรกันบ้างครับ แป๊บๆจะสิ้นเดือนแล้ว นี่ศุกร์น่าเป็นศุกร์สุดท้ายหรือเปล่า <laughs> ครับผม ก็นะครับ อ่า อย่างที่แจ้งกันไปนะครับ เราก็พบกันแบบนี้เป็นประจำนะครับ ทุกวันศุกร์ อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการโทรศัพท์มือถือ ช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์อัปเดตมีอะไรบ้าง มีอุปกรณ์อะไรใหม่นะครับ มีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับ เราก็มาพูดคุยกันเป็นรายการไลฟ์สดแบบสบายๆนะครับ นะครับ ว่าแล้วก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ ไปเลยดีกว่านะครับ กับซอฟต์แวร์อัปเดตในสัปดาห์นี้ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ อ่า สวัสดีครับน้อยโมบาย สวัสดีครับสุรชัยนะครับ สวัสดีครับ ก็นะครับ อ่า เป็นซอฟต์แวร์อัปเดตนะในสัปดาห์นี้ จากครั้งที่แล้วนะครับที่เรา อ่า อัปเดตมาถึงในส่วนของตัว Hydra นะครับ ในส่วนของตัว Hydra นะครับ อ่า เก้าจุดหนึ่งสี่จุดสอง นะครับ อ่า อ่า อันนี้ อันนี้ อันนี้อะไรนะ Pragma Fix นะครับ อันนี้ อันนี้จะเป็นลายวงจร เดี๋ยวขอข้ามไปก่อน เดี๋ยวอาจจะให้ดูตรงอันสุดท้ายตรงนี้นะครับ อ่ะ เราไปดูนะครับ Chimera ก่อนนะครับ สัปดาห์นี้บอกได้เลยว่า Chimera เนี่ยแรงจริงนะครับ โดยเฉพาะ week นี้เห็นไหมครับ ขึ้นเลย ขึ้นในลักษณะนี้เลยว่า week หนึ่งทับสาม นี่นะครับ อ่า นะฮะ Samsung Exynos I M E I Repair Patch Cert นะครับ Read Code and Demo Remove นะครับ Add อ่า Read Code Online Read Code Online นี่เสียเงินนะครับ Repair I M E I Patch Cert and Demo นะครับ Remove นะครับ Removing แอล ยู ดี Flex นะครับ แล้วก็ อืม Pro อันนี้อะไรเนี่ย อ่านว่าอะไรเนี่ย อืม น่าจะแปลว่า Pro Kernel นะครับ ของ X Y North ซี พี ยู Firmware Fir First นะครับ Last Second Patch นะครับ อันนี้ก็น่าจะ อันนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของ อี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของ อ่า เฟิร์มแวร์นะครับ แต่ว่า root yes เนี่ย อันนี้ไม่แนะนำ เพราะว่าต้อง root เครื่อง Samsung อ่า การ root เครื่อง Samsung เนี่ย ก็อาจจะยากสักนิดนึงนะครับ use เอ ดี บี mode นะครับ test point นะครับ disassemble นะครับ not request นะครับ ก็จะเป็น Samsung Galaxy เอ สิบสี่ นะครับ เอ สามสาม เอ็ม สามสาม เอ็ม สามสี่ นะครับ เอ ห้าสาม นะครับ แล้วก็ เอส ยี่สิบสอง Ultra ที่เห็นเห็นนะครับ ในบ้านเราที่มีนะครับ ก็ถือว่าร้อนแรงเลยทีเดียวสำหรับ อ่า X Y North นะครับ ในส่วนของ Chimera เป็นค่ายเดียวที่ทำได้ตอนนี้นะครับ แล้วก็นำโด่งเลยทีเดียว อ่ะ นะครับ มาดูอีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็คือ อี เอฟ ที Pro นะครับ อี เอฟ ที Pro สี่จุดห้าจุดหก นะครับ ตัวนี้ก็ใช่ย่อยนะครับ ผมงงมากเลย ดูอัปเดตตอนแรกนะครับ อัปเดตมาในส่วนของ Android สิบสาม บอกว่า อ่า บอกว่า Android สิบสาม นะครับ Android สิบสาม First in the world add update remove เค จี เอ็ม ที พี แล้วก็ add remove เอ็ม ที พี Infinix นะครับ แล้วก็ Techno นะครับ อันเนี้ยที่แปลกใจมากก็คือ Android สิบสาม add translate Samsung ซึ่งจริงๆแล้ว Samsung ผมไม่แน่ใจว่า มัน มันมีกับทุกภาษาแล้วหรือเปล่า หรือว่า Android สิบสาม ไม่มีใส่บางภาษา อ่ะ นะครับ หรือเราต้องกลับไปใช้ตัวนี้อีก แต่ผมว่าก็ไม่หรอก เพราะว่าเมืองไทยตอนนี้ก็เครื่อง Samsung ที่นำเข้ามาก็ไม่ค่อยได้มีแล้ว แต่ก่อนเนี่ยยังมี Samsung เมืองนอกเข้ามานะครับ แต่เดี๋ยวนี้น่าจะเป็น Samsung ที่เป็นรายเดือนซะหมดแล้วนะครับ ส่วน Android สิบสาม ถ้าเกิดว่าเป็นรายเดือนขายในบ้านเราก็ต้องมีภาษาไทยอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เอ ดี บี Translate Android สิบสาม เนี่ย อันนี้ก็ผม ผมคิดว่าฟังก์ชันนี้อาจจะไม่ ไม่เป็นที่นิยม อ่า ไม่เป็นที่นิยมแน่นอนนะครับ Add Remove เค จี Lock Direct เอ็ม ที พี นี่นะครับ ในส่วนของ เอ็ม ที เค นะครับ แล้วก็ เอ็ม ที เค Update Remove เอ็ม ดี เอ็ม Infinix กับ Techno นะครับ แล้วก็ Province Version อ่า อ่า อันนี้ก็เป็นอัปเดตโดยรวมอื่นๆนะครับ ก็มีมาหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Oppo Vivo แล้วก็ Force B ROM หนึ่งสอง นะครับ แล้วก็ เอส พี ดี Samsung นะ ในส่วนของ เอ็กซ์ วาย Not Boot นะครับ ก็มา Qualcomm ก็มา Apple นี่สุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับ One Click นี่ One Click Boost Passcode Hello นะครับ ก็คือ Bypass Passcode แล้วก็ Bypass Hello เนี่ย ใช้ปุ่มเดียวกดปุ่มเดียวเลย One Click โคตรง่าย <laughs> นะครับ โคตรง่ายสุดๆเลยสำหรับ อี เอฟ ที นะครับ ค่ายนี้นะครับ ก็มีดีแตกต่างกันไปแต่ละค่ายนะครับ อ่า โปรมา โปรมาฟิกนะ เดี๋ยวค่อยค่อยค่อยว่ากันไป Sigma ก่อนนะครับ Sigma ก็เป็นอีกหนึ่งซอฟต์แวร์นะครับ ที่ อ่าไม่ว่าใครจะทำเกี่ยวกับหัวเว่ยหรือ Honor เนี่ยนะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดเจอเครื่องหัวเว่ยและ Honor เนี่ยเยอะๆนะครับ ก็ควรจะต้องมี Sigma ติดเอาไว้นะครับ Sigma Plus หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ Remove เอฟ อาร์ พี Support for แซด ที อี Infinix Realme นะครับ แล้วก็ Intel เริ่มจะมีผมบอกเลยว่าครับ ว่าในส่วนของที่เขาทำได้คือ Unisoc นะครับ หรือ เอส พี ดี เขาก็เริ่มจะกินอันอื่นมาด้วยเห็นไหมครับ เขาจะมีการกิน แซด ที อี มีกิน Infinix มีกิน Realme มาด้วย ไม่แน่นะครับ ไม่แน่ถ้าเกิดเขาเจาะต่อไปเนี่ยฟังก์ชันอื่นๆ ในส่วนของ Infinix อ่าในส่วนของ Unisoc อาจจะออกมาให้เราเห็นกันตอนนี้เป็นฟังก์ชันในส่วนของ เอฟ อาร์ พี กันไปก่อนนะครับ นี่คือ Sigma อ่านะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ถ้าเกิดร้านไหนเนี่ยทำซอฟต์แวร์ยังไงก็ต้องมีอ่ะเรามาดูต่อนะครับ เรามาดูต่อนะครับ อัปเดตอีกแล้วต่อเนื่องกันก็คือตัว Chimera นะครับ อัปเดตสามทับสองนะครับ ครั้งที่ สอง แล้วนะครับ อ่า ก็เป็น new Exynos device repair I M E I นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ model support read code online and I M E I patch นะครับ I M E I Cert นะครับ remove อ่า นี่นะครับ ก็เหมือนเดิมต้องติด root นะครับ มีติด root ด้วยนะครับ รุ่นก็อัปเดตตามนี้ ผมว่าเขาเขาน่าจะเจาะทะลุได้นะครับ แล้วก็ we have device support read code online นี่นะครับ ก็จะมี เจ เจ็ด เพราะรุ่นเก่าแล้วไม่เอานะครับบายบาย หรือฟรี ผมไม่แน่ใจแต่เครื่องก็ไม่มีแล้ว <laughs> อ่านะครับ ไปต่อกับ Pandora นะครับ อีกค่ายหนึ่งนะครับ ที่ร้อนแรงเลยทีเดียว แต่ตอนนี้อาจจะแผ่วไปสักนิดหนึ่ง Pandora อัปเดตมาในส่วนของ ห้าจุดเก้า และ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ อัปเดต a lot new อ่า device were at list of support นะครับ New Infinix Nokia นะครับ แล้วก็ Ulefone นะครับอ่า Tecno แล้วก็ Sigma นี่นะครับ ก็ถือว่าแผ่วไปนิดนึงนะครับสำหรับ Realme ที่เป็น Unisoc ก็น่าจะออกมานะครับ แล้วก็ เอ็ม ที เค ที่ อ่าที่เป็น vivo แล้วก็ Oppo ก็น่าจะออกมาอัปเดตให้ให้ชัดเจนนะครับ ถ้าฟังไลฟ์สดของพี่เดชอยู่ก็นะครับ ปรับปรุงได้เลยนะครับสำหรับ Pandora อ่ะเรามาดู Chimera ต่อ โอ้โหนะครับเห็นไหมฮะต่อเนื่องต่อเนื่องเลยทีเดียวจริงจังมากนะครับ ก็อัปเดตในในในส่วนของสามทับสามเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นเรื่องเดิมคือ Repair I M E I แล้วก็ Patch Cert นะครับ แล้วก็จะเพิ่มรุ่นอื่นๆเข้ามานี่นะครับ จะเป็นการอัปเดตรุ่นใหม่ๆเข้ามา อันนี้เป็นรุ่นเก่าแล้ว เมื่อกี้เขาเริ่มมาตั้งแต่รุ่นใหม่แล้วก็ไล่ทำรุ่นเก่าไป ถือว่าอัปเดตร้อนแรงเลยทีเดียว มาดู Unlock Tool ครับ Unlock Tool เนี่ยก็หนุมาน จี เอส เอ็ม เป็นตัวแทนจำหน่ายทั่วโลกและประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วทุกร้านต้องมี ตัวนี้คือซอฟต์แวร์ที่ทุกร้านต้องมีอัปเดตสเปกตรัมนะครับสเปกตรัมหรือผมไม่แน่ใจว่ารวมถึง Unisoc ด้วยหรือเปล่า Unlock Bootloader นะครับ Relock Bootloader แล้วก็ Erase เอฟ อาร์ พี แล้วก็อัปเดตมาถึงตัวของ vivo ที่เป็น Last Security นะครับ สอง จุด อ่า สองพันสิบ สองพันยี่สิบสาม นะครับ Loader เท่าไรฟรีนะครับ ก็ได้ทั้ง Change I M E I Unlock Relock Bootloader นะครับ Read Write นะครับ Erase เอฟ อาร์ พี อ่า Erase อาร์ พี เอ็ม บี สุดติ่งเหมือนเดิมนะครับ สุดติ่งเหมือนเดิมนะครับ เรียกง่ายว่าเป็นโปรแกรมที่ทุกร้านต้องมีแล้วก็อเนกอนันต์ <laughs> ในคำนี้จะดูแก่ไปหรือเปล่าอ่ะต่อมานะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ Octopus Samsung นะครับ Octopus Samsung เนี่ยนะครับ ก็ตอนนั้นฮือฮากันก็คือเป็นการบายพาสในส่วนของ Samsung ที่ติดไฟแนนซ์หรืออะไรก็ตามแต่ที่เสียเครดิตนะครับ ตอนนี้ Add Support Samsung Device New Security นี่นะครับ ฟังดีๆนะครับ สองจุดศูนย์สาม ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับอ่าอ่า for unlock เอ็ม ดี เอ็ม นะครับอ่า for unlock เอ็ม ดี เอ็ม working device high security นี่นะครับ support ตั้งแต่เดือน ห้า นะครับ วันที่ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ software disable built in อ่า lock screen if you set the password list อ่าอ่า pattern pin นะครับอ่า the phone will not ask for it อืม it will only ask one time นะ after restart banking and application request password biometric will work นี่นะครับธนาคารรองรับนะครับ you can any three party application นะ emulate lock screen นี่นะครับ แล้วก็ improve เอ็ม ดี เอ็ม operation อ่า April สองพันยี่สิบสาม เรียกง่ายๆว่า fix มาหมดแล้วอ่าสำหรับการปลดล็อกในรูปแบบเก่าที่ตอนนั้นเนี่ยอาจจะทำไม่ได้ในบางเวอร์ชันนะครับ ที่เสีย หนึ่งร้อย เครดิตออกมาแล้วสำหรับ Octopus Samsung สุดยอดมาเหมือนกันอ้าวมาดู Boma Fix นะครับ เป็นลายวงจรนะครับ New Bitmap One Phone Schematic New Laptop อ่านะครับก็เพิ่มมาแล้วก็มีพวกหัวเว่ยรุ่นใหม่ๆมี Nova สี่ เพิ่มเข้ามานะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ดูนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ แต่ไม่ได้สอนใช้ <laughs> เพราะว่าผมใช้ไม่เป็นอ่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบอเนียวก็จะเป็นของน้องไม้ แซด เอ็กซ์ ดับเบิลยู ก็พี่เดชได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าใครอยากจะลองก็สั่งได้ เห็นอัปเดตเยอะเหลือเกินนะครับ ช่วงนี้ผมก็ไม่แน่ใจน่าจะทำโปรโมทหรือมีโปรโมชั่นอยู่ด้วย ตอนนี้รู้สึกว่าใครที่ลองสมัครแล้วก็สามารถใช้ฟรีได้ สาม วัน อ่านะครับ มาต่อที่ตัวหมัดวิวหมัดวิวมีอะไรใหม่ไหมไม่มีนะครับเอามาดูหน้าวอลของพี่เดชนะครับ หน้าวอลของพี่เดชก็ช่วงนี้ก็ขายของตามปกตินะครับ ท่านใดไม่รู้บางทีบางท่านเนี่ยไปที่เสือป่าแล้วบอกพี่ร้านพี่อยู่ไหนตอนนี้ผมไม่ได้เปิดร้านที่เสือป่าแล้วนะครับ ก็อยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็เป็นการส่งแบบออนไลน์ เพราะนั้นมีอะไรทักหน้า Facebook ได้เลย ทักถามได้ตลอด ถ้าไม่ตอบแสดงว่าหลับอ่ ถ้าตื่นก็ตอบตลอดนะครับ อาจจะช้าหน่อยเพราะว่ามีหลายท่านทักเข้ามาถามนู่นถามนี่ก็อธิบายกันไป บางท่านก็ใช้โทรเอานะครับ อุปกรณ์เครื่องซ่อมนะครับ แก๊งเติมต่อเครดิต ต่ออายุเติมเครดิตมีหมดทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือมีเวลาตอบคำถามมากขึ้นอ่านะครับ การวิ่งก็เป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ต้องฝากไว้ก็คือสปอนเซอร์ของเรา เจมแม็ก มีแบตเตอรี่แบบ High Power เพิ่มความจุมีแบตเตอรี่มีมอกมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ แล้วก็รุ่นเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็หน้าจอก็ไม่เป็นสองรองใครรวมทั้งอะไหล่ด้วยนะครับ อะไหล่เนี่ยมีบางรุ่นเนี่ยแทบจะประกอบเครื่องได้เลย เพราะฉะนั้นทักหา เจมแม็ก เสี่ยเจมของเราได้เลยนะครับ แอดไลน์ได้เลยผมทิ้งไว้ให้ที่ Inbox นะครับของไลฟ์สดนี้แล้วนะครับใช้เจ้าเดิมอยู่มีบางอย่างขาดมีบางอย่างไม่ครบก็ลองทักหาเสี่ยเจมเลยนะครับ โดยเฉพาะแบตเตอรี่เนี่ยที่มีมีมอกเนี่ยมีครบมีหลายรุ่นมาก แล้วก็แบตเตอรี่ iPhone มีทั้งแบบที่มีขั้วและแบบที่ไม่มีขั้วนะครับเพิ่มความจุและก็ไม่เพิ่มความจุมีหมดเลยนะครับมีหมดเลยนะครับก็ฝากไว้อีกอันนึงนะครับก็คือคอร์สหนุมาน จี เอส เอ็ม Camp นะครับก็ใกล้แล้วนะครับใกล้วันแล้วเดือนหน้าวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เป็นแคมป์ เรียนกินนอน สามวัน สองคืนนะครับอ่าเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะครับ ทักได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมี spot นะครับส่งให้ตอนช่วงท้ายรายการอีกทีหนึ่งนะครับ สนใจทักไปที่เพจหนุมาน จี เอ็ม ได้เลยใกล้เต็มแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีโปร คือใครไปอบรมเนี่ยนะครับ สามารถเลือกเข้ากลุ่ม support ได้ หนึ่ง ปีฟรีนะครับ เพราะนั้นเนี่ยค่าอบรม เจ็ดพันเก้าร้อย ค่ากลุ่ม support สามพัน กว่าบาท สามพัน บาทอ่ะนะครับ เพราะนั้นค่าอบรมก็จะเหลือประมาณ สี่พัน และประหยัดไปอีกครึ่งหนึ่งแล้วก็มีคนคอยดูแลหลังจากที่ท่านเรียนจบแล้ว เพราะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ มีอยู่ ห้ากลุ่ม support ท่านก็ไปเลือกเอานะครับ เรียนจบแล้วค่อยเลือก รู้ว่าตัวเองควรจะเดินทางไหน รู้ว่าตัวเองถนัดทางไหน งานนี้ท่านไปค้นหาตัวท่านเองได้นะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ โอเคนะครับ กลับไปที่อ่าหน้าวอดีกว่าอ่าโอเคครับผม ก็อย่าลืมนะครับ เจมแม็ก สปอนเซอร์ของเราแล้วก็ฝากนะครับหนุมาน จี เอส เอ็ม Camp ไว้นะครับ อย่าตัดสินใจนานนะครับ เพราะว่ารับแค่ สามสิบ ท่านเท่านั้น งานนี้รับแค่ สามสิบ ท่านเท่านั้น กลัวว่าจะดูแลกันไม่ทั่วถึงอ่ะโอเคนะครับ สมควรแก่เวลานะครับ วันนี้ลากันไปก่อน ขอบคุณทุกท่านนะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ด้วยนะครับ เจอกันอีกทีหนึ่งวันศุกร์หน้านะครับ พบกันแบบนี้เป็นประจำกับ AdejGsm News วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ